ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเติบโตมาจากการผลักดันเรื่องของโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคและตอนนี้กำลังจะมีเรื่องของ 30 บาท plus ซึ่งบัตรประชาชนใบหนึ่งเนี่ยสามารถไปรักษาได้ทุกโรงพยาบาล อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเขามีอีกหนึ่ง step ครับ โดยล่าสุดเนี่ยสิทธิ์บัตรทองเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ16 อาการเนี่ยสามารถไปรับยาได้ โดยไปสังเกตนี่เครื่องหมายอันนี้ จะแปะไว้ให้ รับยาณร้านยาคุณภาพใกล้ฉันได้ทุกแห่งก็คือเมื่อคุณเจ็บป่วย 16 อาการเนี้ย ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลก็ได้เพราะมันเล็กน้อยนึกออกไหมไปรับยาแล้วรับฟรี เพราะมันคือสิทธิ์บัตรทองของสปสชครับ 16 อาการเนี่ยนั่นก็คือปวดหัวเวียนหัวปวดข้อ เจ็บปวดกล้ามเนื้อเป็นไข้ไอเจ็บคอ ปวดท้องครับ ท้องเสียท้องผูก ถ่ายปัสสาวะขัด ปัสสาวะลำบาก แล้วก็ตกขาวผิดปกติอย่างนี้ อาการทางผิวหนังผื่นคันมีบาดแผลความผิดปกติด้านต่างๆ เกี่ยวกับตาและหู กลุ่มพวกนี้เราไปรับยาซื้อยาเองได้นะครับ แต่ณตอนนี้ใช้สิทธิ์บัตรทองไปรับยาได้เลย ดูจากสติกเกอร์อันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ